ดูด่วน วิธีแก้การสแกนใบหน้าไม่ผ่าน ขณะยืนยันตัวตน เราชนะคนละ เจ็ดพัน บาท แก้วิธีไหนบ้าง ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ มาตรการช่วยเหลือประชาชนนะคะ ซึ่งก็มีมาตรการเราชนะ และก็มาตรการมสามสามเรารักกันนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้จ่ายเงินในลักษณะเงินสด แต่ก็เป็นการจ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ และสำหรับการใช้จ่ายซื้อสินค้าและบริการกับร้านค้าที่เข้าร่วมมาตรการ ทั้งร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ ร้านค้าถุงเงินประชารัฐ ร้านค้าคนละครึ่ง ร้านค้าเราชนะ รวมถึงบริการขนส่งส่วนบุคคล และขนส่งสาธารณะ โดยผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินนะคะ ซึ่งธนาคารกรุงไทยนะคะ ก็ได้แจ้งให้ผู้ที่มีสิทธิ์ รับเงินเราชนะกลุ่มที่สอง และกลุ่มที่สาม ให้ทยอยกดรับสิทธิ์ หรือว่ากดยืนยันสิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังนะคะ ก็จะได้รับเงินโอนงวดแรกในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ส่วนวิธีการยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังนะคะ ก็ หนึ่ง เปิดไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ แล้วก็เลือก G Wallet เพื่อยืนยันตัวตนนะคะ สอง เลือกเข้าใช้งาน G Wallet เพื่อยืนยันตัวตนนะคะ สาม อ่านเงื่อนไขและกดยอมรับข้อตกลงการให้ข้อมูล และการให้ความยินยอมข้อมูลส่วนบุคคล และการให้ความยินยอมข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ สี่ ยืนยันด้วยบัตรประชาชน หรือจะเลือกยืนยันด้วยกรุงไทยเน็กต้องทำด้วยการระบุรหัสพินหกหลักด้วยนะคะ ห้า สแกนและกรอกข้อมูลบัตรประชาชนนะคะ หก ยืนยันรหัส โอ ที พี เจ็ด สแกนใบหน้า แปด ยืนยันตัวตนสำเร็จ ก็จะแสดงหน้า Home G Wallet ขึ้นมานะคะ ในกรณีที่ยืนยันตัวตนไม่ผ่านนะคะ เช่นการสแกนหน้าไม่ผ่านหรือว่าไม่ติดนะคะ สแกนบัตรประชาชนไม่ได้นะคะ ทางเว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม นะคะ ก็ชี้แจงนะคะว่าสามารถที่จะนำบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ที่มีเมนูคำว่ายืนยันตัวตนของทางธนาคารกรุงไทยนะคะ ซึ่งวิธีการยืนยันตัวตนที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยที่เป็นตู้สีเทานะคะ หนึ่ง ให้เลือกเมนูยืนยันตัวตนนะคะ ไม่ต้องใช้บัตร เอ ที เอ็ม นะคะ สอง ยืนยันการเป็นเจ้าของบัตรประชาชนนะคะ สาม ยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลพิสูจน์ตัวตน สี่ เสียบบัตรประชาชน รอระบบตรวจสอบข้อมูล ยืนยันตัวตนของท่านนะคะ ห้า เมื่อระบบตรวจสอบเสร็จนำบัตรประชาชนออก และดำเนินการต่อบนแอปเป๋าตังนะคะ และเมื่อยืนยันตัวตนที่ตู้ เอ ที เอ็ม สีเทาของธนาคารกรุงไทยแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ให้กลับเข้าไปที่แอปเป๋าตังนะคะ แล้วก็ทำรายการตามเดิมได้นะคะ นี่นะคะก็คือวิธีการยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังนะคะ แล้วก็ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยที่เป็นตู้สีเทานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ